ข้อนี้นะข้อ A ข้อ A ข้อ A เราจะได้ว่า นะ เดลต้า Q เท่ากับ ศูนย์จุดหก เขาให้มา M R M C เดลต้า T ศูนย์จุดหก คูณอะไร คูณ C C เป็น สองพันแปดร้อย แล้วคูณกับ T T ก็จะเป็น หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ ลบ ยี่สิบห้า เพราะนั้นเดลต้า Q จึงเท่ากับคูณเรียบร้อยเอาบอกครูทีสิ แสนเท่าไหร่ ไม่ใช่แสนสาหัสเลยเนี่ย แสนสี่สองเท่าไหร่ นะ แสนสี่สองหนึ่งหนึ่งสี่สองแปดใช่ไหม แปดศูนย์ศูนย์จูล ครูคูณเลขถูกไหม อ่าดูสิ อ่าโอเคถูกต้อง นะ ถูกต้องพิชยาถูกต้องสิริวรัญญาถูกต้องอ่าโอเค สามสิบแปดคนแล้วหลังจากที่ตามมาในกลุ่มเฟซเมื่อกี้ นะ ได้มาเพิ่ม อ่ะ ทีนี้มาดูกราฟ แน่นอนว่า C มันน้อยถ้า C น้อยก็ครูก็ต้องย้อนกลับไปในเรื่องของตะกั่วกับน้ำคือ ในเวลาเท่ากันเนี่ย ให้ความร้อนเท่ากัน นะ ตัวให้ความร้อน กราฟมันจะเป็นแบบนี้นะ มันจะเป็นแบบนี้ นี่ โอเค นะมันจะคายความร้อนออกมาได้เร็วกว่าเพราะว่าอะไรเหมือนกับเมื่อกี้ไง ตอนที่ตะกั่วมันเย็นๆเออโทษทีตอนตอนที่ตะกั่วมันร้อนใช่ไหม แล้ว ระหว่างน้ำร้อนกับตะกั่วเนี่ย กว่ามันจะร้อนเมื่อเวลาเท่ากันเนี่ยนะ ก็คือ อันเนี้ยมาละ นี่อันนี้ครูให้เป็น P เนาะ อันนี้ให้เป็น Q แล้วกัน นะก็คือ P เนี่ยยังไม่ถึงยี่สิบห้าเลยเนี่ยเมื่อเวลาเท่ากันเนี่ย เวลาเท่ากันจากตรงนี้มาถึงตรงเนี้ยอันนี้เป็น T เวลาเท่ากัน แต่ไอ้ Q เนี่ยมันคายความร้อนได้เร็วกว่าเพราะว่า C C มันน้อยเหตุผลเพราะว่า C Q นะน้อยกว่า ซี พี ก็เลย คาย นะ คายความ ร้อน ได้ เร็ว กว่าก็คือใช้เวลา น้อยกว่า ไม่ใช่ดิในเวลาเท่ากันในเวลาเท่ากันนะอุณหภูมิอุณหภูมินะ ลดลงได้เร็วกว่า นะอ่าโอเค วัดกราฟจะเป็นประมาณนี้ อ่ะเพราะข้อนี้น่าจะเป็นข้อที่พวกเรายังไม่เคยเจอ นะ อันนั้นก็ให้แค่คิดถึงให้นึกถึงวันนี้ที่ครูพูดไปในตอนต้นก็คือตะกั่วกับน้ำเลยอันนึง C มากอันนึง C น้อย อ่าโอเคมีใครสงสัยไหม ไม่มีเดี๋ยวกูข้าม